ไอ้นั่นอ่ะ
ฮะ
สองอย่าง
ไงบ้างครับพี่
ไป เข้าไป
เออ
แม่เรียง
คือมากันสามคนดูช่วย
เออ ทำไมทุลักทุเลยังเลยของ
เออมาดิมึง เอ้า
เชี่ยไปแล้ว
ดูดู
ไม่เจอกันเลยแยกเลย เชิญชิดได้หน่อยโอ้โหเหี้ย พี่แท็กพี่แท็กให้มันเลือกพี่แท็กคนไหนคนหล่อพี่ หล่อไหม
กูหล่อจริงไหมถ้าหล่อจริงอะลงมา
เฮ้ยคนหล่อพี่ดูดิดูดิดูมันเลือกผม แล้วพี่เอาคนหล่อไหม เดี๋ยวบางจะหนูน้อย
กูก็หล่อนะเว้ย เฮ้ยเว็บกูก็หล่อนะเว้ย
โอ้หล่อจริงเลยว้าว มาหัวเรา
อย่านะเว้ยอย่านะ อย่านะ
สวัสดี
อ่ะ
เดิน ยิ้ม ได้ครับได้ครับขอโทษที
เกี่ยงละ มีใครยังติดมืออยู่ปะ
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้จับกับเขาเลยอ่ะ
ไป หมดหรือยัง หมดยังเดี๋ยวเราไปข้างนอก
แล้วแก้วเจ็ด
เฮ้ยกล้องถ่ายกล้อง ไปข้างนอกวะ
เดินออกไปหาดูตัวอื่น
เออเออ
ไม่แต่กูอยากเข้าไปดูแมวมียี่สิบบาทกูเข้าไป
หกสิบ
หกสิบ
หกสิบพี่ได้สิบห้านาทีต่อคน
ไปติดตามนายเทียน
เฮ้ยพี่กิ้งก่ากิ้งหลา
เฮ้ยไปดูอีกามอกขนาดปะ
ตามไปเรียก
อีกามอกขนาด
มันทำกูตื่นนี่อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
กระป๋อม
พี่ดูคือ นี่นั้น เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่มานี่หว่า
มันพังตัวได้ไง
อีกามอกขนาด
หนึ่งสองสาม
มีตัวที่ห้าไหม
มันมันต้องมันต้องมีตัวเมีย
พี่เชื่อไหมมันมีคนขายกระต่ายตัวละร้อยห้าตัวละร้อยแปดสิบ
พี่พี่ พี่นกปากเบ้
เออน้องฟังเบ้
ปากโคตรใหญ่เลย อะไรเนี่ย นกตะหลิว เอ้ยนกกระริวนกกระริว
อีกัวน่า
ที่หนากลัว
ดูพระอาทิตย์ อีกัวนะ ดูสภาพคนกันละเอ้ยเดี๋ยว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 
พี่
อะ
พี่ดูนู่น
พี่
โดนบาง
ไก่
อีกัวนะ มันจะพาไปดูอะไรอีกวะ เฮ้ย ไก่ มันคือไก่
กูตกใจ
ไก่
โอ้เข็มฉีดยา
มันคือไก่
แต่แค่ว่าไม่ได้ใส่เข็มจับได้นิดนึง
มันเป็นไซลิงมันเป็นไซลิงกูตกใจ
เขาบอกจับได้
เฮ้ยตัว
เทนเทนเทนรู้ปะมันคืออะไรมันคือ
เค เอฟ ซี
ไก่
ไม่ไม่พี่ดูพี่พี่โปสเตอร์
นั่นคือเคฟซี
อันนี้ยังออกขาวอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่
เอออะฮะ
พี่โปสเตอร์ตัวนี้ยังออกขาวอยู่
เฮ้ยเทน impostor เทน
พี่ไปดูกระต่ายตัวร้อยแปดสิบไหม
เจ้าตูบ
ใช่
ห้ามจับ
ค่ะ
ห้ามแตะ เจ้าตูบ
เดี๋ยว ดูทำดูเลย
จับจับมันว่ะ
แล้วทางบริจาคอย่าไปเหี้ย
อะไร
กาตุย
มัน เล่มบิ่ง
ไอ้หนู
ไอ้หนู
มันจับได้ปะเนี่ย
ได้ ไม่ไม่มานี่มานี่
เทนดูนี่เทนเทนเทนมึงรู้จักปั๊มคือตัวอะไร
กินหรอพี่นายกินไปแล้วพอหยุดเดี๋ยว
มันคือ เฮีย
เด็กกู
เจ๊กู
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ไอ้ เราเจอเฮียพี่แท็กพี่แท็ก โคตรเฮีย
มันมันคือเทกู
พี่แอ๊อันนี้ของจริงพี่แอ๊ของจริง
อะไร ดูอะไรของจริง
น้องอยากจับมาได้แล้ว
ชกเลยชกมัน
เพื่ออย่าได้ใจเย็น
ชกมาดิ
บ้า
โอ้โห บอลเลยนะเฮ้ย
ไหวเหรอไหว ไหวนะ
ไปละเจอกัน ไม่ได้ถ่ายรูป พี่ยี่สิบนะพี่
ก็กูมี
จ่ายให้ผมหน่อยได้ไหมอยากจับเหมือนกัน
ไม่ไม่คนเดียวพอ
อยากจับเหมือนกันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ซื้ออันเดียวแต่ว่าจับได้สองคนอ่ะ จับได้หลายคนอยู่ดิ
อันนี้ผมมีสี่สิบบาททวน
มอนไพทอนอ่ะ จ่ายกูหน่อยเดี๋ยวกูคืน
เฮ้ย น้องหมูหมูหมู
เดี๋ยวโอนคืนพี่แจ๊คเลย
ไม่พี่แจ็คไม่โอนคืนโอนคืนพี่แจ็คผมก็ได้นี่
น้องหมู น้องหมู ก๋วยเตี๋ยวหมู
เดี๋ยวแป๊บนึง
น้องหมู
มานี่ก่อน พี่เว็บพี่เว็บพี่เว็บไอไอไอตัวนั้นเลยที่ผมเจอก่อนก่อนที่ว่าจะจะ
มึงมีอะไรเนี่ย
ไอ้อ้วน
มา จะมาหาพี่
ไอ้
พี่จำพี่จำได้ไหมก่อนที่ว่าผมจะมาไปบ้านนะก่อนที่ว่าจะไปอันนั้นที่ผมบอกพี่ว่าผมเห็นหมูอ่ะ
ไอ้ตุยนุย อ๋อ
นี่แหละตัวนี้เลย
<laughs> ไปไปเถอะไปเถอะ ฮะเอาไปดิ ไอ้สัสเสียงโคตรเหมือนเลยเป็นหมูไหมเนี่ยน้อง เป็นหมูไหมเนี่ยก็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  อะไรอ่ะ
เออ
มารีบทานตาวะ
แฮมสเตอร์
โอ้แฮมสเตอร์อย่าเลยพี่ผมเคยโดนกัดแฮมสเตอร์กัดนิ้วแล้ว
พอแค่นี้อยากให้มันดูแค่นี้
พี่เม่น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 
หน้า
ฮะ เอ๊ะใครทำอะไรนะครับ
เม่นสายฟ้า
ฮะ
เม่นสายฟ้า
มันเม่นอยู่ตรงไหนอ๋อ แค่ทรมานเหมือนมัน
เออมึงอาจจะไม่สังเกตมันจะมีตัวนึงดูดู
อะไรพี่ ฮะ
ดูในโอ่งเลย
น้องมาทำอะไรในนั้นบดา
อ้าวเหรอ
มันมีตัววิ่งนะเอ้ยตัดกล้องทำไมวะน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่ไอ้สองตัวนี้มันหวานเหวกันยังไง
อยากจับว่าแต่กูอยากจับ
เจ้ากลัวไหม
เป็นไงบ้างอ้าวไอ้ มันคือหนูไอ้ไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่หนูเดี๋ยวมันคือหมู ครับผม มีไอ้เหี้ยมีไอ้เหี้ยเลยล่ะไอ้สัตว์ตัวบักเอฟเลย ว้าว
โอ้
เชี่ยเนี่ย
นกกระยาง
ฮะ นกย่าง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
นกยังล่ะ
อะไรวะนกยูง
มึงไม่รู้
เว็บสูตรเรียวมี่อยู่ชั้นไหนวะ
นกยูง
ฮะ
สูตรเรียวมี่
เรียวมีส่วนโทรศัพท์ก็อยู่ข้างบนหรอมั้ง
พวกมึงพวกมึง
อยู่ชั้น
คนไหนไอ้เหี้ย
ทำไม ทำไมจะไปไหน
อยู่ชั้น
จะกลับบ้าน
เออชั้นสามเป็นไงบ้างวันนี้ก่อน เป็นไงบ้างวันนี้
เกือบหมดตูนครับผม
เออเชียเยี่ยม
นี่แหละเว็บมึงอยากรู้ไหมการที่มึงนกมาการไม่ใช่เด็กการที่มึงอ่ะโดนเขาหักอกหลายรอบมึงจะเป็นประมาณนี้
ไอพี่เหมือนว่าโซนนี้เราแทบไม่ได้เข้ามาเลยนะ
โอ้โคตรนกเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่โซนเดี๋ยวโซนนั่นน่ะเราแทบไม่ได้เข้ามาเลย
ไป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 ยังเหลือ
กูจะไปจับกูจะไปจับงู
แป๊บนึง
ครับนัดนัดเราไปกับตัวนัดก็ได้ปะ
เอ้ากูแล้วใครจะถ่ายรูปให้กูอ่ะ พวกมึงฟังนะ
อะไร
ดูไอ้นี่ไหมใครขยับเป็นเกย์
What is that I can see the more
เดี๋ยวพี่พี่พี่มันจะพร้อมต่อสู้แล้ว
อ่ะพี่เป็นเกย์พี่เป็นเกย์ พี่ขยับก่อนมันน่ะโอ้
เมื่อกี้ถ้าพี่เอานิ้วออกช้าดิพี่โดนตรงตีแล้วเห็นไหมขนมันเริ่มฟูแล้ว
ไป มา
ไม่ผลมันเริ่มฟูมันอาจจะแบบมันอาจจะหนาว บ้า
มาเดินอ้อมทำไมดีนัด
เอ้ยอันนี้ลูก
เออ
จบเราภาพไม่ใช่พี่ได้ไงไม่เห็นได้ไงวะ
มันคือโคตรหมู นี่โคตรหมูกูอยู่เนี่ยนี่โคตรหมู
เฮ้ยอ่า
เออ อันนี้แบบหมูหมูเลยแบบโคตรโคตรของโคตรเลยเนี่ย
อยากให้พี่เว็บลงไปไฟกับมันใครชนะได้เป็นหมู
อะไรพูดเลยนะ
ให้พี่เว็บลงไปไฟกับมันใครชนะได้เป็นหมู
มัดนี่แหละไหมน้องเด็กโดนไหมน้อง อันนี้จะเป็นแม่มันแล้วกันอันนี้จะเป็นลูกมันแล้วกัน
พ่อ
ฮะ
เพราะว่าพ่อพี่เว็บตัวแม่
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ไม่รู้เพศ บักอ้วน
พี่รู้ไหมพี่
มันคือบักอ้วนไม่ใช่หมู
ไม่พี่รู้ไหมระหว่างตอนตอนก่อนเรามาไปบ้านพี่เว็บผมเจอหมู
<laughs> มันคือบักอ้วน
เฮ้ย
ไอ้อ้วนนอนอย่างเดียวได้ไหม
บักอ้วนพี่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 ทักนี่บักอ้วนอยู่นี่นี่นะบักอ้วนนะนะ
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้
นี่บักอ้วน อ๋อนี่มาดิเอาเอาบักเนี้ยเอาบักเนี้ยลงไปนอนกับหมูอ่ะ
ไม่ต้องมาคุยกับฉัน
เดินเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้างหน้าไม่
อ่ะคุณจะเป็นไงบ้างครับคุณคุณพี่คุณจะจับงูครั้งนี้ ทำไมคุณบึ้งอะครับคุณพี่
ตัวนี้เท่าไหร่ ห้าสิบแล้ว
อะไร
ขอกันขอกัน
เท่าไหร่
ห้าสิบ ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่เลยกูเล่นตัวใหญ่เลย
อืม ผมจะเป็นคนเก็บรูปให้แล้วกัน
อยากอยากอยากอุ้มอยู่
อ่ะผมจะเปลี่ยนตากล้องแทน ก็คือคนนี้เดี๋ยวถ้าผมได้ถ่ายรูปจะเปลี่ยนตากล้องแทนแล้วกัน พี่ผมจะเปลี่ยนตากล้องนะพี่ ไอ้แปลกเพื่อนนัด เฮ้ยมาตากล้อง
จะทัก
ถ่ายพวกพี่ตอนที่ถ่ายรูปด้วย จ้ะ
ทำไมอ่ะ
ไปไง ตอนจุบไง สัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์คนด้วยดิ เอาเอาโทรศัพท์พี่นะ
มันต้องอย่างนี้เลยอยากแค่
อะไรพวกกู ไปที่เว็บใหม่
นอนนอนนอนนะพี่
แล้ว
เฮ้ยหัวงู เชี่ยทุกคนผมจือไม่ต้องหัวงู
ไม่ใช่พระศิวะ
กูบอกเลย
ไม่หัวงูนี่หัวงูเลยหัวงูเนี่ยเท่าหัวงู
ไอ้พระอิศวรใครคือสุดยอดพระเจ้าพระอิศวร
พี่เท่าหัวงูจัดเลยดูดิหัวงูอ่ะงูจริงๆอ่ะเท่าหัวงู
เออ กี่บาทเนี่ย
โคตรเท่าหัวงู
ห้าสิบ
เจ็ดแอ๊ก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 เจ็ด เจ็ดเชี่ยเชี่ยเชี่ยจะฉกงู
มันไม่ฉกหรอกมันต่อย
มัน
มันยังไม่ตั้งท่า
มันอะไรนะมันอะไรนะ
โจมตีเลย
มันต่อย
เจ็ดเป็น
อุ้ย ใครคือสุดยอดพระเจ้าพระอิศวร พี่แดงทำเสียงพระอิศวร
ไอ้เหี้ยชอบชอบเสียงมึงลองจับเลย
ทำ เออเนี่ยทำเสียงพระอิศวรดิพี่ ทำเสียง เดี๋ยวมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มมัว
มาโวยวายอะไรเดี๋ยวมาโวยวายมาโวยวายอะไรหน้าบ้านกู ตายซะ
เนี่ยเข้ากล้องหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเลียผมพี่แจ็คได้
เฮ้ยหัวงูของจริงทุกคนทุกคนพี่เขาเป็นหัวงู เชี่ย
ก็คือพี่
หัวงูจริงๆอ่ะเมื่อกี้หัวงู หัวงูจัดหัวงูจัดเลย
เฮ้ย มันรักพี่แท็กแล้วแบบนี้พี่ต้องเอามันกลับบ้านไปดูแลแล้ว
หัวงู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 แล้วนัดว่าป้าหัวงูเมื่อกี้
เออหัวงู
เออ ถ้าหัวงูจริงๆว่ะ
เออคนละ
เท่าหัวงูโบ
เท่าหัวงูเท่าหัวงู
ไงไอ้สัตว์
พี่ฮักพี่พี่ฮักใครมาเดี๋ยวจะเก็บรูปเรือตั้งให้
เก็บลูกเหรอ
สิบสามนาทีแล้วเนี่ย อาชอบ
อัดไปเลยอัดไปเลยไม่ต้องเก็บโทรศัพท์โทรศัพท์พี่ แอคเลยแอคเลยแอคตามมาเลยอัด
ผมอยากเล่นหมู ให้มันเริ่มพันตัวพี่แดงไปเรื่อยๆแล้ว
คุณทำอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวงูงูตกงูตกงูตก
มาไปมายังไม่ได้กลับกัน กล้องก็ถือดีๆหน่อยมานี่
ไม่งูงู
ไปอะไรพี่แท็กต่อ เดินกัน
มันรักกูอ่ะ
อ่ะโอเคเราก็มาอยู่กับพ่อเฒ่าหัวงูอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
เท่าหัวงูเท่าหัวงู
ไม่พี่พี่ไอ้นี่บอกหมู
ไอ้เจ้าเดี๋ยวพี่พี่ดูหางมันพี่ดูหาง
นี่ไอ้อ้วน
พี่ดูหางหาง
นี่ หางอะไร ไหน
หางหางยุดตูดพี่แท็ก
อย่ารัดอ๋อ <laughs>
มันมันรักบอกแท็ก
มันคือหมู
ฮะเอาไป
ว้าวชอบชอบชอบ
เอาไป
ชอบมากเลย
อาชีพเอา
อ่าพี่เสื้อที่ผักไว้ ไอ้ยี่นี่ทำอะไรอ่ะ มึงก็เห็นแล้วนี่บักบักอ้วน
เจ้ากูอ้วนอ้วนของใคร
มึงกับอ้วนกับกูไปเต็มเลย
พี่ตัวใหญ่งูพี่
โอ้ เออ
มึงทำหล่น
ครับพี่ดิ โยนซะใส่หน้ากันเลย น่าจะไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่า หมดหรือยัง ยังไงบ้างคุณพี่แท็ก
เหลือแค่อย่างเดียวที่เรายังไม่ได้เข้าไปอันนั้น
คุณจะปิดคลิปยังไงดี
แมว อยากเข้าไปเล่นแมว
อะไรนะ
แต่เรื่องแมวหกสี่ไหวเหี้ยมึงไหวปะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน
อยากแดกไอติม
ไอ้เหี้ย
ไปไปสีจันทร์นมสดเดี๋ยวกูเลี้ยงนมคนละแก้ว
ยัดไปพี่ไว้เจอคลิปใหม่คลิปนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
เลี้ยงนมกับเฟรนช์ฟรายได้
ฮะ
เลี้ยงนมเฟรนช์ฟรายได้
ได้
แล้วแม่นมที่ร้านอ่ะ